รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะ เนื้อหนึบๆมันๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ กระทบแสงไฟนี่คือมันนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์สารแซมนะคะ เนี่ยนะ น้องใช้ แว่นขยายนะคะ ส่องดู นะคะ ติดเส้นใต้ฐานสวยๆแบบนี้เลย รายการที่1ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2569 2469นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญด้านหลังเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะ รายการนี้รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเนื้อแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ เห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ มันๆเลยค่ะ สภาพใช้เป็นเนื้อผงคุกลัก 300 บาทนะคะ รายการที่3ค่ะ รายการนี้ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย นะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย ด้านหลังมีเม็ดแร่ เนี่ยนะคะ สวยๆมีเม็ดแร่นะคะ ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะพี่ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยนะคะ มีเม็ดแร่นะคะ องค์นี้ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเป็นเนื้อสีทอง 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย แร่ดอกมะขามสวยเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นทุ่งอะไรนะ กุทุ่งเศรษฐีนะคะเนี่ยนะ แต่น้องก็ดูไม่เป็นนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ลายกระหนกสวยๆเลยค่ะ สภาพดี แร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะคราบกุคราบเก่าเดิมๆเนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 5 300 บาท รายการที่ 5 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ เหรียญอะไรเนี่ย พระครูสิงห์นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่เนาะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนว่า บ้านทวนนะคะ บ้านทวนใช่ไหม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 6 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 เหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะคะ 300 บาท รายการที่ 6 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ เป็นตะกรุดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย มีร่องรอยของการปิดทองนะคะ ลงรักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ 300 บาท มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่ 7 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ หลักแห้งๆเลยนะคะ หลักแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย นะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 8 นี้ เป็นพระเนื้อชินค่ะ เก่าๆนะคะ แห้งๆ พระเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้ง เนี่ยนะคะ <coughs> พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สวยเดิมเนื้อชินแห้งๆ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เนื้อชินแห้งๆ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่8 300 บาท รายการที่8นะคะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนมาได้นะคะพี่ขาได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8ค่ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงรมดำปี2460เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะตัวเหรียญ ขอบข้างดูดีค่ะขอบข้าง เนี่ยนะเดี๋ยวน้องให้ชมนะคะน้องให้ชมนะ คือเส้นเหรียญเขาอะสวยมากๆเลยนะคะตำหนิอะไรนะ เนี่ยนะคะสวยเดิมนะคะสวยเดิม เนี่ยนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่9 300 บาทนะคะรายการที่9รายการต่อไปค่ะรายการที่10นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่ายังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะองค์นี้ <coughs> ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมนะคะขอบข้างเป็นมีรอยประกบนะคะขอบข้างมีรอยประกบแบบนี้เลยเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าองค์พระยังชัดเจนเนี่ยนะคะรอยประกบทั้งสองข้างเลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่10 300 บาท 300 บาทนะคะรายการที่10รายการต่อไปค่ะรายการที่11นะคะเป็นพระสังกัจจายเนื้อผงนะคะเนื้อผงไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะแต่ว่าน้ำหนักเขาเบานะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เก่าๆนะคะองค์นี้ คราบกุคราบเก่ายังพอเห็นอยู่นะคะพี่ขา เนี่ยนะคะ มีร่องรอยของการปิดทองด้วยค่ะด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยนะคะมีร่องรอยของการปิดทองด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ สวยค่ะสวยเก่า เนื้อแห้งๆนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่11นะจ๊ะ300 บาท รายการที่11ค่ะ300บาทนะคะรายการนี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่อีเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะคะเนี่ยนะเหรียญหลวงปู่อีนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังเขียนปี2473ค่ะ สวยเดิมเก่าๆสภาพใช้ขอบข้างดูดีแบบนี้นะคะขอบข้างเก่านะขอบข้าง เนี่ยนะคะเก่าแบบนี้เลย รายการนี้นะคะรายการที่12ค่ะ300บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่13องค์นี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพระสังกระจายหรือเปล่านะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเลยค่ะเนี่ยนะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ เนี่ยนะคะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะไม่ทราบเนื้อนะคะไม่ทราบเนื้อรู้แต่ว่า มีน้ำหนักนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะหน้าตานะคะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะองค์นี้นะ เนี่ยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักจ้ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะรายการที่13 300บาท300บาทนะคะรายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14นี้นะคะเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะเหรียญ25ศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะเก่าแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง สภาพใช้นะจ๊ะสภาพใช้ เนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่14ค่ะเหรียญ25ศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้300บาทนะคะรายการที่14เนี่ยนะคะ300บาทค่ะรายการที่14รายการต่อไปค่ะรายการที่15เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณตัวเหรียญเป็นปี2478จ้ะ เนี่ยนะคะตัวเหรียญนะคะเป็นปี2478เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมค่ะสวยเดิม รายการนี้นะคะรายการที่15 300บาท300บาทนะคะรายการที่15ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่16ค่ะ เป็นพระอะไรนะ เจ้าของเดิมเขาบอกเหมือนกันนะ พระขุนแผนเนื้อผงพายนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อผงพายนะคะ เก่าๆสีเหลืองๆด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกแบบนี้จ้ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ เป็นเนื้อผงนะคะ มีร่องรอยของการปิดทองด้วยนะคะ ร่องรอยของการปิดทองทั่วทั้งองค์เลย เดี๋ยวน้องให้ดูนะ สวยอะ่ะ เนี่ยนะคะ สวยนะ หน้าตาท่านยังพอเห็นอยู่นะ หน้าตาท่านอะ เนี่ยนะจ๊ะ หน้าตาท่านยังพอเห็นอยู่นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อผงพายนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกค่ะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ เนี่ยนะเนื้อผงพายนะคะสวยๆแบบนี้รายการที่16จ้ะ300บาท รายการที่16นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่17เป็นพระซุงอะไรนะ พระคงเนื้อดินนะจ๊ะพระคงเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อดินแห้งๆเนื้อดินเก่าๆนะคะ พระคงนะคะพระคง เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเดิมเลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆ รายการนี้นะคะ รายการที่17 300บาท300บาทนะคะ รายการที่17ค่ะ หน้าสวยนะคะ หน้าสวยยังพอเห็นอยู่นะ สวยเดิมแบบนี้นะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านยังพอเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้นะ พระคงเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่17 300บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2467นะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี2467เนื้อสีเงินเงินแบบนี้ค่ะ เก่าๆเนี่ยนะคะ ขอบเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ รายการนี้ รายการที่18นะคะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่18รายการต่อไปค่ะ รายการที่19นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ แบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนื้อผงแห้งๆเก่าๆเนี่ยนะคะ ให้ดูเนื้อนะ คือเนื้อเขานะคะ เนื้อเขาแห้ง เห็นมวลสารนะคะ แต่ว่าสีดำๆเป็นคราบปลาดำค่ะพี่ สีดำๆนะคะ เป็นคราบปลาดำแบบนี้เลย ทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ ทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ ตามทรงตามซอกอะไรนะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆมันๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่19 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่19ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่20นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีร่องรอยของการปิดทองด้านหน้ามาด้วย ด้านหลังองค์พระนะคะ จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังองค์พระเป็นยันแบบนี้นะคะ มาพร้อมใส่กรอบเนื้อโลหะแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ มาพร้อมใส่กรอบเนื้อโลหะแบบนี้เลย มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ รายการที่20นะคะ 300 บาท เนี่ยค่ะ รายการที่20นะคะ 300 บาท เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักปิดทองด้านหน้านะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆขึ้นน้ำทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ขึ้นน้ำทองสวยๆใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะ เป็นการหล่อประกบด้วยนะคะ เทหล่อประกบแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะ มีร่องรอยของการประกบอยู่นะ น้ำทองสวยนะคะ ขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ รายการที่21ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่21รายการต่อไปค่ะ รายการที่22เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะจ๊ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะ เนื้อผงคุกลักแห้งๆค่ะ คราบกุคราบเก่าเขาเห็นชัดเจนเลยนะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าเขาตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้รายการที่22 300บาท300บาทนะคะรายการที่22ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่23เนาะ รายการที่23แล้วนะจ๊ะ เป็นเหรียญนะคะเหรียญพระพุทธอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะเนื้อสีเงินแบบนี้เลยเขาเรียกเหรียญอะไรก็ไม่ทราบเก่าๆค่ะเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะเขียนปี2504นะคะ ด้านหลังเขียนปี2504นะคะเป็นยันแบบนี้เนื้อสีเงินเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรก็ไม่ทราบนะจ๊ะพี่เนี่ยนะ อะไรนายกนะเนี่ยนะเป็นเหรียญแบบนี้เลยเนื้อสีเงินเงินเก่าๆเลยนะคะ ปี2504จ้ะพี่ เนี่ยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่23 300บาทพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะแอดไลน์ก็เบอร์โทรได้เลยนะคะชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เนาะ ได้พระตรงปกตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่23 300บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่24เป็นพระหูยานเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้นะคะ เนี่ยนะ พระหูยานเนื้อชินนะคะปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเก่าๆแห้งๆนะคะสภาพดีเดี๋ยวน้องให้ดูนะคือแบบเนื้อชินเขานะคะคือแห้งมากๆเนี่ยนะเนื้อชินเขาแห้งมากๆเลยค่ะใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะทองร่อนๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เนื้อชินแห้งๆเก่าๆทองร่อนๆนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่24 300บาท300บาทนะคะรายการที่24รายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่25นี้ค่ะเป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเสียนแหลมแบบนี้ค่ะเสียนแหลม สวยเดิมนะคะสวยเดิมเนื้อแห้งๆ ใต้ฐานนะจ๊ะเดี๋ยวน้องให้ดูนะ คือเนื้อเขาก็แห้งอยู่นะคะเนื้อเขาแห้งอยู่ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ ตอบได้เท่าที่ตอบได้นะคะ นะเจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบไหนน้องก็บอกไปแบบนั้นเลยนะไม่ว่ากันนะคะพี่ขา เพราะว่าน้องก็ดูไม่เป็นเนาะ รายการนี้นะคะรายการที่25จ้ะ300บาทพระได้พระบ้านๆมากันเลยนะ ได้พระบ้านๆมากันเลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่25 300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินค่ะ พระขุนแผนเนื้อดินนะคะเก่าๆองค์ใหญ่นะคะเนื้อดินสีสวยแบบนี้เลยมวลสารเห็นชัดเจนค่ะเม็ดแร่สวยๆนะคะองค์นี้ เนี่ยนะน้องจะให้ชมคือแบบเนื้อผิวเขาสวยอะสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ ไม่ทราบกุนะคะพระขุนแผนไม่ทราบกุสภาพผ่านการใช้งานมา สวยเดิมเลยนะคะสวยเดิมเลย ขนาดเหรอคะพี่ขนาดนะเดี๋ยวน้องให้ดู ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะเนี่ยนะจ๊ะ ขนาดนี้เลย นะคะน้องวัดดูกันให้จ่าๆกันเลยนะ รายการนี้รายการที่26นะจ๊ะ300บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่27ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะตัวเหรียญสวยๆใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะด้านหลังค่ะเขียนปี2507เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นปี2507เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆนะคะสภาพดี เส้นเหรียญสวยค่ะเส้นเหรียญสวย เนี่ยนะจ๊ะเส้นเหรียญสวยใบหูท่านชัดเจนเลยนะ เนี่ยนะจ๊ะ สวยเดิมจ้ะสวยเดิมรายการนี้รายการที่27 300บาท รายการที่27นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะจ๊ะ เป็นตะกรุดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ตะกรุด น่าจะเป็นการลงรักพ่อคั่งนะ เนี่ยนะคะน่าจะพ่อคั่งนะคะพี่ขา เก่าๆแบบนี้เลยตะกรุดนะคะเก่าๆมีร่องรอยของการปิดทองด้วยนะคะพ่อคั่งเก่าๆนะคะแห้งๆค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะพ่อคั่ง เนี่ยนะ แห้งๆเลยนะจ๊ะ ตะกรุดนะจ๊ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีร่องรอยของการปิดทองค่ะด้านในเก่าแบบนี้เลย นะด้านในนะคะเก่าแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้นะจ๊ะรายการที่28 300 บาทจ้ะรายการที่28รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วนะคะมีวันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะเนี่ยนะคะเซตนี้นะเซตนี้องค์ละ500นะจ๊ะองค์ละ500เริ่มจากนะคะเริ่มจาก สิงห์ค่ะสิงห์ เนี่ยนะคะสิงห์สีสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะสิงห์สีสวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้500 บาทค่ะ500 บาท เนี่ยนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะองค์นี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะเนื้อชินสนิมแดงคือสวยจึ้งมาก เนี่ยนะพระเนื้อชินสนิมแดงนะจ๊ะสวยจึ้งมาก เนี่ยนะคะ หน้าตาเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะหน้าตาเห็นชัดเจนแบบนี้ เนื้อชินสนิมแดงคือแห้งๆเก่าๆหน้าตาชัดเจนค่ะรายการนี้นะจ๊ะ500 บาทจ้ะองค์ใหญ่นะคะพี่ค่ะองค์ใหญ่นะ500 บาท เนี่ยนะจ๊ะ500 บาทจ้ะ500 บาทใหญ่กว่าเหรียญ10นะ500 บาท รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปองค์นี้นะคะเป็นเนื้อชินเขาเรียกเนื้อชินอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ เนื้อสวยผิวสวย นะหน้าตาท่านยังพอเห็นนะสวยเดิมนะคะสวยเดิม เนื้อชินแห้งๆจ้ะพี่จ๋าเนื้อชินแห้งๆนะจ๊ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ500 บาท500 บาทนะจ๊ะพี่ เนี่ยนะคะใหญ่กว่าเหรียญ10นะใหญ่กว่าเหรียญ10 500 บาทจ้ะรายการนี้นะ อ่ะจบไปแล้วนะคะ